เช้านี้ที่ บ้านไม้เรียบท่ามกลางสวนยาง ปลูกเสียต้นหญ้าใหญ่เลย หลานมาทำที่เรียนนอกทำ cooking เหรอคะ เมนูวุ้นเหรอคะ เรียนนอกสถานที่ครับวันนี้เมนูวุ้น cooking time ของเพ้นดาวนะครับ เมนูวุ้น วุ้นมะพร้าวเหรอลูก พี่ๆก็เล่นกันแต่เช้า
โดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด
อากาศน่าร้อนมากเลยค่ะดูสิคะฝนตกเนี่ย ฝนตก อากาศน่านอนมากค่ะว้าว เมย์เขาก็นอน เมย์หายไปไหนไม่รู้ เมย์กำลังนอนอยู่เลย
วิ่ง ทำเหมือนวิ่งขยับขาขยับแขน อีกข้างนึงอีกข้างนึงขาอีกข้างนึงเหมือนคุณครูขาอีกข้างนึงเหมือนคุณครู
ค่ะโดยเวลาเราใส่กะทิเราจะใส่แล้ว
นู่น ดูพี่มาเชียร์
นะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
ให้คนประมาณ2 นาทีแล้วก็
นั่นอะไรคะ
Coconut milk
อุ้ยผสมสีด้วยเหรอเนี่ย อะไรคะพี่ดาว
คือ
พัทเทิล
ยังรอนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ สีต่อไปสีอะไรดีนะ
สีอะไรคะอันนี้ Yellow
เด็กๆนั่นเลยนะคะถ้ามันเย็นมันก็จะเป็นตัวนะ มาอีกแล้ว
ใส่ในพิมพ์นี้ด้วย พิมพ์มิกกี้เมาส์ด้วย
ตรงนี้สิทางนี้
ของใครแข็งแล้วบ้างเอ่ย
เริ่มแข็งแล้วค่ะแต่มันเย็นแล้วค่ะ
ยังไม่ต่อเราจะหยอดเลยนะ
จะเอาไปเสิร์ฟแล้วว่า
จะไปเสิร์ฟแล้วเหรอ
จริงๆต้อง
เอาไปเสิร์ฟ
ของเล่นนะ
มาซ่อมมาซ่อม คนละอันคนละอันคนละอัน คนละอันคนละอัน คนละอัน
อ้าวน้องมานี่เร็วหน่อยโอเค
เป็นหน้าบอกคุณครูว่าเราเสร็จแล้วหน่อย
อ่ะ
มันก็เป็นน้ำเสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยเป็นรูปเป็ดด้วยนะคะ
มีคนมาชิมเต็มเลยของเพ้นดาว อ้าว ทุกคนชิมกันแล้วมา
โอเค
ชิมเลยชิมเลยเก้าอี้ออกก่อนชิมเลยชิมเลยชิมเลย
โอ้ย
อุ้ยของใครอ่ะ
อร่อยไหมพี่ดาว
เป็นไงมั่งพี่เมษาอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรออร่อยมากเลยเหรอ
9 คะแนนอ่ะ
ได้9 คะแนนนี่
ได้20 คะแนน
20 คะแนนเหรอโอ้
อร่อยจัง
อร่อยไหม อร่อยเหรอ พี่ตวง
อร่อย
อร่อย
มันยังไม่แข็งเลยดี
อืม
ถ้าไปแช่ในตู้เย็นอ่ะมันจะกำลังอร่อย
ของใครนะคะ
โอ้โห วันนี้ทำขนมให้พี่ๆกินเลย happy จริง500ไหมหนุ่ย
ใช่ค่ะ
จริง500ไหมโอ้ พี่เมซ่าอันนี้ร้อยไหมสีเขียว ร้อย
เป็นเขียวอ่ะ
โอ้
สีเขียวมาก อย่า
โอ้โหของเป็นดาวแล้ว
เฮ้ยย่านี่
ใช้มะพร้าวหอม
เอาไป
โอ้โหป้อนพี่อ่ะ
ใช่
อ่ะ เมซ่ากินเลยหน่อยกินมามะ สีชอบเลยใช่ไหม อ้าว
พี่ชอบทำไมให้9ล่ะพี่ต้องให้10ดิ
ทุกคนน้องทำอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากนะโอเคสำหรับ EP นี้ผ่านไหมฝีมือน้องเพนดาว
ทานมากเลย
ผ่านมาก
อร่อยไหม
อันหน้ากันนะโอ้โหยาชิมตอนนี้นะ
มันชอบผักอ่ะ
มันชอบหากับมันใหญ่เลย
นี่ตัวอะไรคะ เอามิกกี้เมาส์อร่อย
ให้ปู่ชิมหน่อย ให้ปู่ชิมหน่อยปู่ชิมหน่อย
เป็นนายคะแนนกันนะปู่
ร่อยไม่ร่อยร่อยไม่ร่อยเอาถามปู่ก่อนสิอร่อยหรือเปล่า
อร่อยจริงเลย
บ๊ายบาย